ช่วงนี้พาคุณผู้ชมนะคะมาดูความคืบหน้าเรื่องของโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทด้วยกันโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณเพราะว่าจะใช้งบประมาณเนี่ยนะคะ2
ครับ
ปีเรื่องของงบประมาณรายจ่ายด้วยกันก็คือ 167 แล้วก็ปี
ครับ
68 นั่นเอง
ครับ
อย่างร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 ในจำนวน 1.22 แสนล้านบาทเนี่ยที่จะใช้ผลักดันส่วนหนึ่งโครงการดิจิทัลวอลเล็ตตอนนี้ผ่านสภาในวาระแรกแล้วนะคะทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่ามีการประสานเรื่องของร้านค้าต่างๆแล้วที่สนใจอยากจะร่วมโครงการทั้งหมดแล้วค่ะพร้อมที่จะลงทะเบียนได้ทันทีก็คือวันที่ 1 สิงหาคมนี้แล้วก็บอกก่อนนะคะว่าอย่านำเรื่องของสินค้า Negative List อย่างอาวุธ ยุทโธปกรณ์ต่างๆมาเกี่ยวข้องกันยืนยันว่าวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีแล้วก็ฝากเตือนด้วยเพราะมันมีข่าวแบบนี้น้องพีซคือเขาบอกว่าคือจริงๆเนี่ยตอนนี้ใครไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าทางรัฐ
ครับ อืม ครับ
เป็นภาษาไทยเลย
อา
ไปยืนยันตัวตรงผ่านแอปก่อนก็ได้แล้ววันที่ 1 สิงหาคมเนี่ยถึงจะไปลงทะเบียน
ครับ อืม
ทีนี้ค่ะ มีหลายคนมาสอบถามอยู่เหมือนกันเพราะว่ามีการส่ง SMS หรือเป็นลักษณะของลิงก์ให้มาลงทะเบียนโครงการ
ครับ อา
Digital Wallet อย่ากดลิงก์
ไม่ใช่นะอืม
อย่างเด็ดขาดเพราะว่าอันนั้นน่ะคือพี่มิตรก็คือมิจฉาชีพนั่นเอง
ครับ อ๋อ ครับเขายังไม่ได้เปิดลงทะเบียนนะ1สิงหานะครับ
ค่ะ ใช่อันนี้ฝากเตือนเอาไว้ค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็กล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการดิจิทัลเนี่ยมีการมอบหมายนะคะให้ทางกระทรวงพาณิชย์พิจารณาจัดทำรายการสินค้าที่จะถูกยกเว้นไม่ให้เข้าร่วมในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเพิ่มเติมบอกว่าคือตามที่คุยในการประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตที่ผ่านมาก็คือ 15 กรกฎาคมเนี่ยแหละค่ะทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยพร้อมที่จะดึงร้านค้าที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการหลังจากประกาศนโยบายวันที่ 24 กรกฎาคมนี้โดยจะรีบดำเนินการทันทีจำกันได้ไหมคะก่อนหน้านี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าวันที่
ครับ
24 กรกฎาคมนี้แหละ
อืม ครับ
จะมีความชัดเจนรายละเอียดของโครงการ
สัปดาห์หน้านี้แหละ
อย่างเช่นหลายคนยังมีข้อถกเถียงกันอยู่กลุ่มเป้าหมายมีใครบ้างนะคะสำหรับคนที่จะใช้โครงการดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
10,000 บาท 1 คนที่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน
อา
อีกอันหนึ่งคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ
พ่อแก่แม่เฒ่าใช้ไม่เป็นทำยังไง
ใช่ค่ะตอนก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวออกมาแล้วล่ะว่าลงทะเบียนผ่านทางบัตรประชาชนมี OTP อะไรต่างๆฟังแล้วมาดูยุ่งยากแต่ว่าความชัดเจนจะเป็นอย่างไร
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวไปดูกันวันที่ 24 กรกฎาคม
ใช่ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้านั่นเองนะคะอย่างวันที่ 1 สิงหาคมนี้จะเปิดให้จดทะเบียนทั้งร้านค้าของกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในกรมพัฒนาธุรกิจการค้ารวมถึงร้านค้าค่ะของสมาคมผู้ค้าปลีกต่างๆส่วนเรื่องของ Negative List นะคะนายภูมิธรรมบอกว่าอย่าเอาเรื่องเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย มารวมกับเรื่องของการค้าขายค่ะขอให้เน้นก่อนในกลุ่มสินค้าในหมวดสินค้าการค้าให้กับประชาชนก็คือมีความอยู่ดีกินดีมีรายได้เพิ่มคือตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
นะคะสินค้าที่เข้าร่วมโครงการก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน
อืม ครับ
นะคะหรือว่าอาจจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆแฟบน้ำมันน้ำยาล้างจานเนี่ย
อา ของใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละอืม
ใช่ค่ะส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาพิจารณากันภายหลังขออย่าหยิบขึ้นมาให้มันมาเป็นประเด็นนะคะเอาไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมกันค่ะ
ครับ
อย่าไปเอาเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์มาเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายมันไกลเกินนะครับ ไปหยิบงั้นต้องหยิบทุกเรื่องเข้ามาเกี่ยวมันไม่ใช่นะครับ เอา ทั้งหมดชัดเจนแล้วว่าจะทำเรื่องสินค้าค้าขายให้ประชาชนมีวัตถุประสงค์มีการกินดีอยู่ดี มีรายได้เพิ่มขึ้น เอาตรงนี้ให้ได้นะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยจะมีอะไรขึ้นมาค่อยไปพิจารณาทีหลัง มันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญในเกี่ยวข้องเรื่องนี้ก็อย่าหยิบให้มันเป็นประเด็นนะครับ
ลองมาเช็คกันนะคะว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยเอ๊ะสามารถที่จะซื้ออะไรได้บ้างส่วนหนึ่งคุณผู้ชมรายละเอียดอยู่ที่หน้าจอคุณผู้ชมลองติดตามกันดูสิ่งที่ซื้อได้ไอ้เครื่องหมายถูกซื้อไม่ได้เนี่ยเป็นเครื่องหมายผิดสีแดงนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะก็คือรัฐบาลเนี่ยเขากำหนดให้ซื้อสินค้าที่ซื้อได้นะคุณผู้ชมนะก็คืออาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้นก็คือสินค้าที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันนั่นแหละนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ส่วนสินค้าที่ซื้อไม่ได้อย่างเช่นหวยค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆยาสูบกัญชากระท่อมทองคำเพชรพลอยอัญมณีน้ำมันเชื้อเพลิงร้านทำผมร้านนวดร้านเสริมสวยยกอีกหนึ่งตัวอย่างได้ไหม
อืม ครับ ครับ
ค่าไฟ
อ๋อ
ค่าน้ำ
ค่าโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตอย่างงี้ไม่ได้
อะไรก็ใช้ไม่ได้นะคะซึ่งการใช้จ่ายก็กำหนดให้ใช้จ่ายภายในอำเภอแล้วก็ใช้จ่ายภายในระยะเวลา6
ครับ อืม
เดือนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม